สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวสิบล้อ เครนห้าตันห้าปลอกนะครับ ยางใหม่สิบเส้นนะครับ HINO VICTOR สองร้อยหกสิบแรงม้าจดทะเบียนปีหกสี่นะครับ ไมล์แสนหกพันนะครับ กระบะใหม่นะครับหกเมตรห้านะครับ ยางใหม่สิบเส้น เหลือเก็บงานอีกเล็กน้อยนะครับเครนห้าตัน ห้าปลอกนะครับ สองล้านหกแสนห้าหมื่นบาทเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวนะครับสนใจยังไง ทักถามได้นะครับช่องทางการติดต่ออยู่บนหน้าจอนะครับสังเกตดีๆมีทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ สนใจรถบรรทุกนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่ล้อหกล้อสิบล้อหัวลากนะครับ รถเครนนะครับตอนนี้มีหลายคันนะครับทักถามได้เลยนะครับ อยากชมรถสามารถเข้ามาใน Google Map พิมพ์รถบรรทุกดีๆแล้วกดนำทางมาได้นะครับสำหรับคันนี้รถสวยและพร้อมใช้มากๆนะครับสนใจยังไงนะครับทักถามได้เลยนะครับ รถมีมากมายนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ